ครับผมตอนนี้เที่ยวอยู่ในงานงานโรงเรียน งานกิจกรรมโรงเรียนที่เมืองยองนะครับผมเห็นแวบๆตรงนี้นะฮะน่าจะเป็นขนมของพม่า ไม่รู้ขนมอะไรนะฮะ ก็จะมี ครับ พม่านะ มานั่งแต่งตัวขายตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าขนมอะไร อาจจะขอซื้อขายกัน ไม่รู้ขนมอะไรนะไม่กล้าถาม มาดูเขาขายขนม เนี่ยเคยเคยทำหลายครั้งนะขายขนมแบบโบราณมันก็ข้าวตองกล้องอย่าง อ๋อ ขนมตองกล้องนะครับผม ขายอันนี้ก็คือนี่
สามอันเลยค่ะ
สามห้าร้อยอันนี้ใจใจใจเขากำมันเนี่ย ครับผมอันนี้ก็เรียกว่า ขนมตองกล้องตองกล้องนะฮะ ขนมตองกล้องอันนี้เราห้องข้าวอย่างก็ขนมอย่างก็ ข้าวกีมะ ขนมปลาวะ อันนี้อันนี้มีไส้ อันนี้ไม่มีไส้ มันจะใส่น้ำอ้อยล้อมมีน้ำอ้อยอ่ะ อ๋อ เเขาจะมีคลุกน้ำอ้อยนะครับผม ตัวโน้นก็จะเป็น
ไม่ใส่เป้าไม่ใส่
อ๋อ อันนี้เขาแตนเนี่ยเขาต่อเขายัง เขาแตนนะเฮ็ดเอาคนเดียววะ เฮ็ดเอาอากาวะ อ๋อครับผมอ่าดูดูแบบใกล้ๆนะครับผมข้าวตองกล้องบางยอง อ่าตอนนี้ดูแม่ค้าเขาทำนะครับผมเขาทอด ขนมตองกล้องสามสามสามชิ้นห้าร้อยนะครับผม ก็จะมีน้ำอ้อยนะฮะ อ่าตรงนี้ก็ขายเป็นแบบสมัยใหม่เป็นเครป อ่าเด็กๆก็ซื้อกันนะฮะเครปคล้ายๆเครปบ้านเรานะฮะ อ่าดูกันเมืองยองเขาเครปขายเครปกันยังไงนะฮะ ครับผมดูบรรยากาศไปรอบๆตรงนี้ก็อาจจะมีงานนะ ที่โรงเรียนเมืองยองแล้วก็จะพามาเที่ยวนะ แล้วก็มาดูเขาขายขนมโบราณเมืองยองครับผมขอบคุณครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะ วิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของชาวเมืองยองเดี๋ยวจะพาไปดูที่อื่นต่อนะครับผม